รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซี เค Car นะฮะ ตอนนี้ท่านอยู่ในช่วงณัฐวัฒน์ทอล์กนะฮะ ช่วงนี้อาจจะมีการพากย์ข่าวน้อยลงเล็กน้อยนะเพราะว่าข่าวสารยานยนต์ช่วงนี้ก็จะหดหายไปบ้างนะครับผม เพราะว่าเกิดมาจากปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ตลาดยานยนต์ถดถอยเป็นอย่างมากนะครับ ไม่มีการเปิดตัวรถใหม่อย่างเป็นทางการเลย และไม่มีข่าวคราวของรถ ที่จะเปิดตัวใหม่มาเร็วๆนี้ออกมาให้พวกเราเห็นเลยนะครับผม วันนี้จะมาอ่านข่าวนะครับผม เอ็ม จี เอช เอส ขึ้นแท่นผู้นำ Compact Crossover นะครับผม เอ็ม จี เอช เอส เป็นอ่า เป็นกลุ่ม เอส ยู วี ตลาดบนสุดของประเทศไทยนะครับ ที่มีการวางจำหน่ายนะไม่นับพวกอ่า Mitsubishi Pajero Pajero ฮะไม่มีสปอร์ตนะครับผม Pajero Pajero แท้ครับพูดนี้ Pajero ที่เป็น เอส ยู วี นะครับ ที่ไม่ใช่พื้นฐานกระบะนะฮะพวกอ่า Land Cruiser อะไรพวกนั้นนะฮะ อันนั้นคือ เอส ยู วี ที่เป็น full size อะนะฮะ อันนี้เป็น Compact จะเป็นตลาดสูงสุดในประเทศไทยนะ คู่แข่งคือ Honda ซี อาร์ วี Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับผม มีอะไรอีก Nissan X-Trail นะครับผมนะ เอ็ม จี นะครับผมปลื้มยอดขายเดือน หก เดือนแรก เอ็ม จี เอช เอส ฉลุย สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คัน ครองผู้นำตลาด Compact Crossover พร้อมจัดแคมเปญหนักต่อเนื่องขับขับฟรี หกสิบ วันนะฮะ บริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ขีด ซี พี จำกัดหรือ แซก Motor นะครับ บริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัด และผู้ผลิตจำหน่ายรถยนต์ เอ็ม จี ในประเทศไทย เปิดเผยยอดขาย หก เดือนสะสมของ New เอ็ม จี เอช เอส นะครับผมทำให้ทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คัน ครองอันดับหนึ่งในตลาด Compact Crossover S เอส ยู วี หรือ C-SUV นะครับ อ่า อ่ะ ผมขออ้างอิงข่าวเลยแล้วกันนะ ข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจเป็นเว็บไซต์นะ นายพงศักดิ์ เลิศฤดีวัฒนวงศ์รองผู้รองกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยนะครับ กล่าวว่านับตั้งแต่เดือนนับนับตั้งแต่แนะนำ เอ็ม จี เอช เอส เข้าสู่ตลาดเมืองไทย เมื่อเดือนกันยายนปีที่ผ่านมานะครับ รถรุ่นนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ลูกค้าคนไทยมียอดสำหรับลูกค้าคนไทยนะครับ มียอดจำหน่ายสะสม เดือนตุลาหกสองถึงมีนาหกสามรวมทั้งสิ้น สามเจ็ดเจ็ดหก คันนะครับ หรือคิดเป็น ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมในตลาด Compact Crossover เอส ยู วี นะครับผม และขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มเลยนะฮะนะ สำหรับ MG HS นะครับ ออกแบบภายใต้แนวคิด Elegant นะครับผม ดีไซน์สวยงามทั้งภายนอกภายในที่โฉบเฉี่ยว และภายในที่หรูหรา ไม่ว่าจะเป็นเบาะ คู่หน้าปรับไฟฟ้าทรงสปอร์ต bucket seat สีดำสลับแดงนะครับ ตกแต่งด้วยภายในวัสดุนุ่ม พร้อมหลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่ สมรรถนะเนื่องจากเอ้ยสมรรถนะจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสอง แรงม้า พร้อมติดตั้งเครื่องอำนวยความสะดวกอาทิ หน้าจอแสดงมาตรวัดแบบ อะไรเนี่ย Interactive Multi Multifunction Display นะครับ ขนาด เจ็ด นิ้ว แสดงข้อมูลเรื่องการขับขี่ ระบบความปลอดภัย ระบบความบันเทิง และระบบนำทาง พร้อมหน้าจอ smart touch screen สิบ นิ้วนะครับผม MG HS ยังโดดเด่นด้วย smart car ตามแบบของรถยนต์ เอ็ม จี ด้วยการติดตั้งระบบปฏิบัติการอัจฉริยะ iSmart นะครับผมที่สั่งการด้วยเสียงได้เช่น เปิดซันรูฟเปิดหน้าต่าง ปรับแอร์ เปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับผม ที่รองรับการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยรวมถึงระบบความปลอดภัยมาตรฐานยุโรปหรือ Advanced Synchronize Protection System นะครับผมนายพงศักดิ์กล่าวเพิ่มเติมว่า New MG HS มาพร้อมข้อเสนอพิเศษกับโปรแกรมขับฟรีถึง หกสิบ วัน ซึ่งลูกค้าสามารถเลื่อนระยะเวลาการผ่อนชำระงวดแรกออกไป โดยผ่อนชำระงวดแรกหลังจาก อ่า วันจากหลังจากวันที่รับรถยนต์หกสิบ วันนะครับ นับจำนวนวันตามรอบปฏิทิน หรือเลือกรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยอดดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สี่สิบแปด เดือนนะครับผม เฉพาะสถาบันการเงินที่ร่วมรายการ และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมพรบ นาน หนึ่ง ปี ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะฮะ ก็ เอ็ม จี เป็นแบรนด์ที่น่าเล่นเลยทีเดียวนะครับผม แต่ว่าจะมีข้อเสียคือตอนนี้เป็นน้องใหม่ในตลาด อะไรอารมณ์อะไร บางชิ้นนะต้องสั่งนำเข้าจากจีนนะครับผม อ่าอะไรจุกจิกก็บางบางชิ้นต้องนำเข้า บางชิ้นก็มีผลิตในไทยแล้วนะฮะ อ่าต่างจากเจ้าตลาดคือเจ้าตลาดเขาเกิดมานานแล้วนะ แล้วก็ เอ็ม จี นะครับผม ผมขอผมขอบอกเลยนะว่า เอ็ม จี ไม่ใช่รถอังกฤษแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่รถอังกฤษแล้ว เอ็ม จี ถูก เทคโอเวอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มามาโดยบริษัท แซกมอเตอร์นะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นับเป็นว่า เอ็ม จี เป็นรถจีน แต่ใช้สถาปัตยกรรมการออกแบบ Brit Dynamic ที่มีธงอ่ายูนอะไรนะ Jack Union อะไรสักอย่างของประเทศอังกฤษนะนี่คือสถาปัตยกรรมการออกแบบที่ให้รูปทรงคล้ายกับรถยนต์ เอ็ม จี ดั้งเดิมที่ประเทศอังกฤษเป็นเจ้าของนะฮะ คล้ายๆกับว่า เป็นอ่าเขาเรียกอะไรสถาปัตยกรรมการออกแบบแบบ ที เอ็น จี เอ ของ Toyota นั่นคือ Toyota New Global Architecture นั่นคือสถาปัตยกรรมแต่แบรนด์เป็นจีนนะครับผม และ อย่างหนึ่งของ เอ็ม จี นะ อ่า ข้อเสียนะคือ อ่า ความแน่นอนของระบบทั้งระบบเครื่องยนต์ระบบ อี ซี ยู ระบบเกียร์ระบบต่างๆนะฮะ ยังไม่เสถียรพอเท่ากับรถตลาดปัจจุบันนะฮะ และผมเจอปัญหาเคสหลายๆอย่างในคลับนะครับผม ผมมีญาติเป็นผู้ใช้นะ ก็มีซ่อมเป็นประปรายบ้างเช่นปุ่มลงปุ่มหลุด อ่า อ่า อะไรนะ ไอสมาร์ทหน้าจอค้างบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ปัญหาเครื่องยนต์ยังไม่เคยเจอนะ แต่ญาติผมเคยขึ้นยานแม่แค่ครั้งเดียวนะครับผมก็ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะฮะ เพราะว่าขึ้นยานแม่นะ ไอพวกเนี้ย ผมเห็นในคลับ เอ็ม จี เอช เอส นะครับ เกียร์ Dual Clutch Transmission ของเขาหรือเกียร์คลัตช์คู่น่ะ มีปัญหาตอนถอยหลังคล้ายๆ Ford Fiesta เลยนะครับผม ก็ไม่แน่ใจว่าปัญหานี้ได้รับการแก้ไขอย่างไรนะฮะ แล้วก็อีกปัญหานึงคือที่ เอ็ม จี ประสบนะครับ คือเขาบอกว่า เอ็ม จี ก๊อปหน้าเข้ามา เอ็ม จี ก๊อปรูปทรงท้ายเข้ามา ก๊อปนู่นก๊อปนี่ไม่ออกแบบเอง ก็บางคนก็มองว่า เอ็ม จี แซด เอส ตัวเก่า อ่า หน้า หน้าก็ไปเหมือนพวก Mazda สอง Mazda สาม เอ็ม จี แซด เอส ตัวใหม่นี้ ไฟ Daytime ก็ไปคล้ายๆกับไฟบูมแมลงไอของ Nissan Almera นะครับผม แล้วก็ด้านท้ายไปคล้ายกับพวก บี เอ็ม เอ็กซ์ วัน อะไรประมาณนี้ก็โดน โดนติติงมาบ้างนะฮะ แล้วก็เรื่อง เอ็ม จี แซด เอส นะครับนะฮะ แล้วก็คือ อันนี้ผมขออ้างอิงจากเว็บไซต์ Headlight Max นะฮะ อันนี้คือตัวเก่านะ ตัวใหม่เขายังไม่ได้ทดสอบนะ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ เกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด อัตราเร่ง สิบเจ็ด วินะฮะ ก็เป็นพื้นฐานที่มาจากว่ารถเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เอ็น เอ ตัวรถหนักนะฮะ คือทุกวันนี้โดนเอามาเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์ Eco Car หนึ่งจุดสอง เอ็น เอ ได้เลยนะครับผม หนึ่งจุดสอง เอ็น เอ เขาเนี่ย เช่น อ่า ผมขอยกตัวอย่างนะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี นะ อัตราเร่ง สิบสอง วิ สิบ สิบสอง สิบสาม วินะ ก็ต่างกันมากโขเลยฮะ แต่ก็เป็นด้วยที่ว่ามันเป็นรถ อ่า crossover ด้วยครับ มันเลยอะไรต่างๆนานานะฮะ ก็อย่างที่ว่าครับ เอ็ม จี เป็นแบรนด์น้องใหม่ในตลาดที่เพิ่งมาเจาะตลาดไทยได้ยังไม่ถึงสิบปีนะ แต่ว่ายอด อ่า การขายของเขาคือเขาขายได้เนื่องมาจากว่ารถเขาอะทำราคาถูก แล้วก็รถเขาออปชั่นเยอะในราคาที่ถูกไม่เหมือนเจ้าตลาดเช่นโตโยต้าที่แม่งโคตรกักเลยอะไรประมาณนี้นะเขาก็เลยเทไปซื้อรถ อ่า แบรนด์รองมากนะ แต่ก็เรื่องราคาขายต่อก็ไม่ต้องไปคิดมากนะฮะ เรายังไม่ทันได้ซื้อแล้วคิด คิดถึงว่ามันจะขายเลยนะฮะ ก็ราคาขายต่อก็ตกเป็นธรรมดาในเพราะว่ามันไม่ใช่รถตลาดนะฮะนะ ก็ทำใจไว้ ทำใจได้ไว้ได้เลย ในเรื่องของราคาขายต่อนะฮะ แล้วก็ความเสถียรของระบบ แล้วก็ความทนทานเนี่ยอายุระยะยาวนะ เช่นคนไทยบางคนใช้รถ สิบปี ยี่สิบปี คืออาจจะเปลี่ยนรถใหม่แต่รถคันเก่าก็ยังเก็บไว้ใช้บ้างนะ แต่ไม่ได้ใช้เป็นประจำนะ คือยังใช้ได้อยู่แล้วเก็บไว้ใช้นะ เช่นอ่า บ้านผมนะ โตโยต้ามากระโดด เกือบสามสิบปี น่าจะสามสิบปีแล้วมั้งฮะ ก็ยังใช้ได้อยู่นะทุกวันนี้นะฮะ ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นปัญหาอยู่บ้าง บ้างนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะเรื่อง ความคงทนถาวรของตัวรถจะเป็นยังไงนะก็สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม